สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมา ทำการขัดปัดเงา โลหะที่เป็นทองเหลืองครับ ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นระฆังครับระฆังหล่อ เนื้อทองเหลือง อุปกรณ์เรามีอะไรบ้างครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นเครื่องขัดครับ เครื่องขัดแบบตั้งโต๊ะครับ ตัวนี้เป็นลูกแปรงหางม้า อันนี้ ครับนี่ระฆังครับอีกลูกหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นลูกแปรงผ้าครับไว้ขัดเงาครับขัดเงาให้มันเงาครับ ตรงนี้จะเป็นตู้เก็บเครื่องมือเราครับ ก็จะมีหลายอย่างครับ มีลูกหินครับ มีแปรงลวดที่ผมหยิบอยู่นี้เป็น ยาตีแปรงครับ สีแดงครับ ตัวนี้เป็น แท่งยา ขัดปัดเงาครับ ยาปัดเงาฮะ เนี่ยที่เป็นแท่งสีขาวๆเมื่อกี้ที่ผมหยิบให้ดูตัวนี้เป็นก้อนย่อยเขาครับ เราใช้ กับ แปรงผ้าลูกแปรงผ้าครับไว้ปัดเงาครับ นี่ฮะ วันนี้เราจะทำการขัดอยู่2ลูกครับ ระฆัง2ลูก ตัวนี้นี่ฮะยาแดงครับที่เป็นแท่งเมื่อกี้ครับที่ใช้ไปเกือบหมดแล้ว อันนี้เป็นแปรงหางม้า8นิ้วครับยึดติดกับเครื่องขัด ตั้งโต๊ะครับ ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ของเรากำลัง เริ่มลงมือขัดแล้วครับ อุปกรณ์การขัดลูกนี้ก็คือ มีลูก แปรงครับคอม้าครับ เป็นเครื่องขัดคอม้าครับ จะติดกับลูกแปรง หางม้า8นิ้วครับ แล้วก็ที่เห็นแดงๆครับที่ผมหยิบให้ดูตอนต้นครับตัวนี้เป็น ยาตีแปรงครับ จะใส่เป็นระยะระยะครับ เพื่อให้ ขัดง่ายขึ้นครับน้ำยาตีแปรงจะทำมาจากไขมันสัตว์นะครับ เราจะขัดไปเรื่อยครับ ขัดให้ทั่วลูกระฆังไปเลยครับ ขัดเพื่อลบรอยขีดข่วนริ้วรอยที่เกิดจากการหล่อครับ มาเครื่องนี้ครับเป็นเครื่องใหญ่ครับ คนนี้เขาแรงดีครับมือหนึ่งครับ นี่ครับผมช่วยใส่ยาให้เขาครับมีน้ำหนักมากครับ เนี่ย จะเข้าเครื่องครับเนี่ยต้องมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งครับคอยใส่ยาให้ครับ จะขัดแบบนี้นะครับนี่ฮะถ้าคนแรงดีครับ แปรงหางม้าของเราจะหมุนลงนะครับ หมุนลงพื้นเพื่อป้องกัน เวลาชิ้นงานเล็กๆที่เรามาขัดก็มีครับมันจะ หล่นลงพื้นไม่ ดีดขึ้นไปบนอากาศมันจะได้ไม่หล่นมาลงหัวเราครับให้ถ้ามันหลุดมือให้มันหล่นลงไป มาดูการขัดระฆังครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็ใส่ยาไปเรื่อยๆครับก็ขัดให้รอบเหมือนแปรง คอม้าครับ ครับ ลบรอยขีดข่วนครับ คราบออกไซด์ที่จับอยู่ครับแล้วก็ให้มันเป็นแนวเดียวกันครับขัดต้องขัดให้เป็นแนวเดียวกันนะครับอย่าขัดขวางครับ ไปซ้ายคือไปซ้ายไปขวาคือไปขวาครับเจ้าหน้าที่ก็ใส่ยาไปเรื่อยครับ ต้อง งานพวกนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ครับ ชุดป้องกันเรานี่ต้องมิดชิดนะครับเพราะว่า จะมีฝุ่นยา จากเศษพวกทองเหลืองครับที่ปัดออกมาครับมันจะฟุ้งครับ มันเวลามันโดนผิวแล้วมันจะคันนิดนึงครับ แต่ก็ไม่เป็นอะไรมากครับสามารถล้างด้วยผงซักฟอกหรือว่าสบู่ได้ครับ เจ้าหน้าที่ก็ ขัดไปเรื่อยครับ สำคัญมากครับยาตีแปรงครับ ต้องใส่เป็นระยะระยะ เนื่องจากระฆังลูกใหญ่ครับ เวลาขัดเราต้องระมัดระวัง ต้องใช้ เข่าครับช่วงเข่าต้นขาครับดันเข้าเครื่องช่วยเพราะว่า แรงเรา ถ้าจะยกจากมือเลยอ่ะไม่ถึงครับเราต้องใช้เข่าดันครับเห็นไหมฮะ เขาจะเอียงเข้าท่าเขาฮะกินไปเรื่อยครับ ครับ คนนี้ก็ ตัวเขาเล็กครับเขาก็ใช้ เครื่องขัดคอม้าครับขัดไปเรื่อยครับ ก็เหนื่อยหน่อยครับ ไหนมาดูนี่ครับ ของเราขัด หลายชนิดครับที่เป็นทองเหลือง ตัวนี้เป็นแจกันทองเหลืองครับ นะฮะ อันนี้เจ้าหน้าที่ครับกำลัง เขาเรียกว่าขัดเงาให้เงาครับอันนี้คือลูกแปรงผ้า ครับขัดเงาเห็นไหมฮะพอขัดลงไปจะเป็นเงาขึ้นมาครับเห็นไหมฮะ เขาขัดครับ ต้อง ใจเย็นๆมือนิ่งๆครับต้องมีความชำนาญครับโดนฝึกมาทุกคนครับ เห็นไหมฮะขัดให้เงา เงางามเงามันนะครับ เห็นไหมครับ เรามาดูการตีแปรงกันต่อครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ตีแปรงใกล้จะครบรอบวงแล้วครับ ใกล้จะรอบลูกแล้ว นะครับ ใส่ยาไปเรื่อยครับ เห็นไหมฮะ ต้องใช้ความชำนาญครับ หลังจากที่เราขัดเสร็จนะครับเราก็ต้องมาทำการ ปัดเงานะครับ ก็คือใช้ลูกแปรงที่เป็นผ้านะครับ ครับนี่เจ้าหน้าที่ปิดเครื่องนะฮะก็คือนี่คือตีแปรงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็ต้องปัดเงาครับ นี่เป็นขั้นตอนการขัดเงาครับเราจะใช้ เครื่องขัดคอม้านะครับเพราะว่า ลูกระฆังเรามีน้ำหนักมากครับ ไม่สามารถที่จะต้อง ยกขัดกับเครื่อง ตั้งโต๊ะได้นะครับ เราจะใช้ ก็ต้องมีคนช่วยกันนะครับสองคนครับ คนหนึ่งคอยใส่ยาคนหนึ่งคอยขัดครับ คนหนึ่งช่วยประคองครับ ในการขัดทองเหลืองครับ เราจะขัดในส่วนที่ยากก่อนครับ คือเก็บงานในส่วนที่แบบ ที่เข้ายากก่อนครับค่อยๆเก็บนะนี่เราจะเก็บข้างบนก่อนครับ เก็บตามซอกครับเห็นไหมฮะ ค่อยๆขัดไปครับ สังเกตตรงไหนที่ลูกแปรงผ้าไปโดนครับจะขึ้นเป็นเงาครับเป็นเงาฮะ เริ่มเงาแล้วครับเห็นไหมครับเห็นไหมฮะต้องออกเงาแล้วฮะ นี่เป็นยาขัดเงากับลูกแปรงผ้าครับ เห็นไหมฮะ คนหนึ่งก็ช่วยประคองครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักเยอะครับเราไม่สามารถทำคนเดียวได้ เจ้าหน้าที่กำลัง ขัดครับ ก็ต้องขัดให้ทั่วครับ ขัดให้ทั่วเหมือน เราตีแปรงครับอันนี้เป็นขั้นตอนขัดเงาครับ เห็นไหมฮะ ขัดไปเรื่อยๆครับให้มันเสร็จครับให้มันเป็นให้รอบระฆังเลยครับ เห็นไหมฮะ เก็บไปเรื่อยครับ ต้องมีความใจเย็นครับใจร้อนไม่ได้ครับ คนหนึ่งขัดก็คนหนึ่งก็ช่วยหมุนช่วยประคองครับหาทางเข้าให้ครับ จะได้เข้าง่ายๆครับ ลูกนี้ก็ เริ่มขัดแล้วครับ เริ่มขัดตั้งแต่ ข้างล่างครับของระฆังครับ จะเก็บงานส่วนที่ยากก่อนครับ เก็บวนๆไปอันนี้ก็เก็บเหมือนกันครับ พิธีพิถันครับงานละเอียดครับ พอเราขัดส่วนที่ยากเสร็จเราก็มาขัดส่วนที่ง่ายครับ สังเกตไหมครับ จะค่อยๆเงาขึ้นครับ ใช้ยา นะใช้แปรงขัดนะ ขัดไปเรื่อยครับให้ครบรอบครับ นะฮะเงาขึ้นแล้วครับ ตรงไหนที่โดนลูกแปรงขัดครับจะเงา มันเงาเริ่มมันเงา ครับเราจะขัดไปเรื่อยๆจน ครบรอบเลยครับ หลังจากที่เรา ใช้เครื่องขัดเรียบร้อยครับตอนนี้เรามาเช็คครับ
ขัดอีกพวกมันมันต้องไปใช้
มันก็จะมีเศษขี้ยาครับ ขี้ยาปัดเงาครับที่เป็นสีดำๆครับ
เออแต่มันติดซอกเยอะว่ะต้องใส่เข้าไป
ติดอยู่ครับแล้วก็ใช้ผ้าครับค่อยๆเช็ดไปครับ เช็ค
ในร่องอ่ะ
เห็นไหมครับ
ร่องแม่งดำไปหมดเลย
ถ้าเรามองตาเปล่าก็จะเห็นเป็นคราบสีดำๆครับคือเป็นเศษขี้ยาครับที่ตีแปรงครับมันออกไม่หมดครับเราต้องใช้ผ้าเช็ด นะฮะ ตัวนี้คืองานเราเสร็จแล้วนะครับ เสร็จไปแล้วลูกหนึ่งรออีกลูกหนึ่งครับ นี่ฮะสวยไหมครับ
เฮ้ยเอาให้นายดูก่อนว่าผ่านเปล่า
นะ
ดูอย่าวางดิอย่าวาง
อีกลูกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับกำลังยกมาฝั่งโน้นครับ ถ้ามันมี
ป้ามันเลิกงานแล้วยังไปว่ามันที่ยาย
ขี้ยาเยอะ เกินไปนะครับเราก็ต้องใช้ น้ำยา น้ำมันล้างอีกทีหรือว่าเป็นอะซิโตนก็ได้นะครับที่สามารถ ล้างได้ครับเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันครับคือมี เศษขี้ยา ขัดเงาติดอยู่ครับเราก็ต้องทำความสะอาดหรือเช็ดมันออกครับ เพื่อที่จะได้ระฆังเราจะได้สวย มันเงาครับ เห็นไหมฮะ นี่เงาเห็นตัวเองแล้วครับเห็นคนถ่ายแล้วครับเห็นไหมครับ สวยครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยก็มาเช็ดเหมือนกันครับ นี่เป็นอะซิโตนนะครับ ถ้าเราเช็ดด้วยผ้าเปล่าไม่ออกแล้วก็ใช้อะซิโตนนะครับ มาเช็ดครับ คุณสมบัติของอะซิโตนก็คือ จะแห้งเร็วครับ เช็ด พวกออกไซด์ ได้ง่ายครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ2ลูกครับ เป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับ นะฮะ ครับ เสร็จไป2ลูก หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ที่กำลังสนใจงานขัดโลหะ งานขัดทองเหลือง เพื่อนๆคนไหน
ก็พ่อแม่ไม่มีใคร
สนใจหรือว่า
คือพ่อแม่แยก
อยาก ทำ
พ่ออยู่กับเมียใหม่
ไม่เข้าใจขั้นตอนไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ